อันซ้ายก็สวย สีมันน่ารักอ่ะ สีเขานะ หลายสีมากอันนี้ มาจ้ะมาจ้ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พามาดูที่ตลาดลานเร่อีกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะคลิปนี้เป็นคลิปของปลากัดล้วนๆเลย เพราะว่าวันนี้ดูท่าทางพ่อค้าแม่ค้าของที่มาขายปลากัดเยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เฉพาะแค่โซนด้านหน้านะคะ ที่จะพามาส่องพามาดูนะ อันนี้คือตักเก็บแล้ว
อันนี้เหมาแล้ว
อันนี้เหมา
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มาช้า
อันนี้เหมาคือยังไงตัวไม่ใช่10 20ใช่ไหม
ครับผม
ตัวละหลายอยู่ เพราะว่าเขาเป็นเกรดประกวดนะคะ อันนี้คือตักเก็บแล้ว เพราะว่าจะเอาไปส่งลูกค้านั่นเอง นะจ๊ะ ไปแล้วให้เขาทำงานไปเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่วันหลังนะจ๊ะสำหรับร้านปลาร้านนี้เนาะ แล้วก็มาข้างหน้ากัน ดูยังไงวันนี้มีแบบสีขาว
อยู่เขาเรียงเป็นสีเลยนะ
สีแดง แถบขาวแถบแดง สีส้มก็มีอยู่ข้างบน แล้วซุ่มอยู่ข้างนอก เพราะว่า เดี๋ยวเราไปดู ดูร้านอื่นที่เราสามารถเข้าไปได้เลย สีดีก็สวย สีแบบ ชมพูระเรื่อนิดนึง
ขาเทวะ
ข้างบนใครชอบแบบเป็นพวกแบ็คสตาร์ สีดำ อะไรไป นี่ใครชอบหางแบบ หางจีน ข้างบนก็มี อันซ้ายก็สวย ตัวส้มหางฟ้า ซ้ายอีก ซ้ายอีก ซ้าย ซ้ายอีก ซ้ายอีก ตัวนั้นแหละ ตัวเท่าไหร่อะคะ ตัวนั้นอะ
ตัวละ200ครับผม
200 200คุณ
เรานึกว่าอยู่ข้างบนจะแพง ครับผมไม่แพงมากไม่แพงมาก
ตัวแบบ น่ารักตะมูตะมีราคาจับต้องได้ 200 หางสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
100 200แล้วแต่
แล้วก็มีลายธงชาติแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ลายธงชาติด้วย
สีชัดมากเลยอ่ะ ไปดู ร้านนี้ไหม มีปลายังตัวเล็กอยู่เลยอ่ะ น่าจะเพิ่ง 3 เดือนแล้วเอามาลงเลย ขอส่องหน่อยนะคะ
ได้เลยได้เลย
นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคนถ้าใครอยากซื้อปลากัดอ่ะ ติดต่อเราอ่ะ เราไม่ได้ขายนะ
บอกก่อน
จริง คือเป็นคำฮิตมากว่าแบบขอซื้ออุ๊ย ขอซื้อปลากัดได้ไหม ขอซื้อปลาได้ไหม เราไม่ได้ขายนะ เราแค่มาทำคลิป ในตลาดเฉยๆนะจ๊ะ แล้วก็ แผงนี้แผงใหญ่เลย เพราะว่าเขามีหลายร้าน หลายเจ้า
ปกติเราเข้ามาไม่ถึงนะ
เพราะว่าคนมุงโอ้สีสันแบบ พาสเทลฮูล่าฮูล่า อุลาลาลาไปทะเลไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่ตลาดปลา หน้าร้อนด้วย แต่ว่าเป็นหน้าร้อนที่มีฝนตก เพราะว่า อันนี้สีมันน่ารักอ่ะ นี่ พวก crowntail ต่างๆ มีสีส้มสีแดง นี่อันนี้หางแดงเลย ปลุกความเป็นไฟในตัวคุณขึ้นมา แต่ว่าถ้าใครชอบพวกยักษ์ข้างล่าง อันนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ยักษ์สวยมากเลย
มันไม่ต้อง ตัวใหญ่แล้วมันสะใจอ่ะ มันดูแล้วมันแบบมันเห็นเลยอ่ะ มันไม่ต้องเข้าไปส่องใกล้ๆอ่ะ ใครชอบใส่ยักษ์เนาะ โห แล้วดูสีเขานะ หลายสีมาก อันนี้ ตัวแบบ
อันนี้เหมือนเก็บกดนะปกติเข้ามาถ่ายไม่ได้นะ
วันนี้ได้ดูแบบเรื่อยๆเลย
วันนี้ได้ดูเลย
นะจ๊ะสำหรับอันนี้ อุ้ย crowntail ข้างบนสีดำล้วนเลย สีดำ แล้วก็มีแบบเหลือบน้ำเงินเหลือบเงิน อะไรไป
ประมาณนี้เนาะ
อ่ะ มา จริงๆยังมีอีกหลายร้านนะคะทุกคน แต่ว่าเราพามาดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับตลาดปลาจตุจักรนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันว่าตลาดเปิดทุกวันพุธนะคะ ช่วงประมาณ 7 โมง ถ้าอยากมาดูปลากัดนะ ถ้าจะมาดูเยอะๆน่ะไม่เกินแนะนำไม่เกินแบบบ่าย 2บ่าย 3อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า ไปค่ะไปค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดี